น้ำหมักรดฟางให้วัวนะครับ หากว่าเราทำไว้ในถัง เอาไว้หนึ่งปีสองปีสามปีจะมีลักษณะแบบไหนย่อยสลาย อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ทีนี้ก็เอาความรู้เคล็ดลับรอบๆคอกวัว นะครับ มานำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆจังหวัดโทรศัพท์มาถาม เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวลดต้นทุนนะครับ โดยใช้น้ำหมักหน่อกล้วย น้ำหมักพืชผักในสวน เศษพืชเศษผัก จากที่เราเหลือ ในการรับประทานก็มาแปรสภาพโดยการหมัก นะครับ แล้วก็มารดฟางให้วัวนะครับ พี่น้อง ผมให้กินฟางตลอดนะครับ เนื่องจากว่า ถึงให้กินข้างนอก เขาก็กินไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหญ้ามันแห้งเฉาตายหมดนะครับ ก็เลยให้กิน นะครับ ให้กินฟางในคอก ทีนี้ เอฟ ซี โทรอยากรู้นะครับว่าน้ำหมัก นะครับ หากว่าเราไม่ ใช้เอาไว้ในถังเลย หนึ่งปีสองปีสามปีอะไรลักษณะนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็นี่แหละครับพี่น้อง เราเลี้ยงวัวด้วยฟาง นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูถังหมักนะครับ ของสุดาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องได้ดูนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสับมาเพิ่มใหม่นะครับ พี่น้อง ก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เปิดครั้งหนึ่ง นี่แหละครับ ก็หาไม้มาแล้วก็กด นะครับ เพื่อให้เขาได้ จม นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เป็นหัวเชื้อมันนะครับ อันนี้ก็ เป็นน้ำหมักโปรตีนนะครับ ที่ผมผสมแล้วนะครับ ก็เอาจากโน้นแหละครับ มาผสม ก็ซึ่งประกอบไปด้วยหัวเชื้อของ ของน้ำหมักหน่อกล้วยนะครับ ประมาณหนึ่งถัง แล้วก็ มีน้ำเก่าแล้วก็เติมด้วยกากน้ำตาลนะครับหนึ่งแกลลอน แล้วก็ ปุ๋ยยูเรียนะครับหนึ่งกิโล นะครับ ก็มาตักรดฟางให้วัวลักษณะนี้นะครับ พี่น้อง ฟางเขาจะนิ่มนะครับ หากว่าพี่น้องมีเครื่อง ที เอ็ม อาร์ ได้ยิ่งดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้สมมติว่าเราปล่อยถังหัวเชื้อนี่นะครับ ประมาณหนึ่งปีสองปี นะครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ พอดีถังหมักผมทำมาไว้นะครับ เพื่อที่จะนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้นะครับ หากว่าเราทิ้งไว้ลักษณะนี้นะครับ ประมาณหนึ่งปี หรือ เจ็ดแปด เดือนนะครับ มันจะย่อยสลายแล้วก็เศษวัสดุที่เราเอามาหมักนะครับ มันจะจมลงไป ในก้นถังหมดนะครับ พี่น้อง ก็จะเหลือไว้ นะครับ เฉพาะกากของมันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูอีกนะครับ ผมทำไว้สองถังนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยทางนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็ให้พี่น้องดูนะครับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับว่า หาว่าปล่อยน้ำหมักนี้ไว้นะครับ นานๆจะมีลักษณะเป็นอย่างไร จะจมหมดเลยนะครับ แล้วก็เศษวัสดุก็จะย่อยสลาย หมดนะครับ ยกเว้นเส้นใยของมัน นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับ ก็เหลือแต่เส้นใยนะครับ พี่น้องครับ นี่เส้นใยลักษณะนี้ จะย่อยสลายหมดนะครับ เหลือแต่เส้นใยลักษณะนี้นะครับ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้รู้ จึงนำเสนอพี่น้องที่ติดตามได้รู้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ